ครับวันนี้ทำอะไรกัน คุณโจทำอะไร
ติดกล้องวงจรปิดครับ เดี๋ยวจะเตรียมอุปกรณ์
เตรียมอุปกรณ์ติดตั้งกล้องวงจรปิดให้กับลูกค้า อันนี้ลูกค้าบอกว่าต้องการภาพสี 24 ชั่วโมง ก็เลยราคาไม่แพง เอาเรื่อง hilook Colorful นะครับ ฮาร์ดดิสก์ชุดนี้โตชิบ้า 1 เทราไบต์นะครับ ก็บันทึกก็ประมาณ 2 อาทิตย์ถึง 3 อาทิตย์นะ ก็จะมีตัวเครื่อง DVR ฮาร์ดดิสก์ กล้อง 4 ตัว อะแดปเตอร์แปลงไฟ สายเส้นละ 20 เมตร น่าจะ 20 เมตรแหละ ตามสเปค ก็อันนี้อะแดปเตอร์ซื้อมาสำรองแล้วก็กล่อง นี่ มีอันนี้แถม สติกเกอร์ติด สถานที่นี้รักษาความปลอดภัยด้วยกล้องวงจรปิด 24 ชั่วโมง โอเค แล้วก็มีสายแลนกับสาย HDMI สำหรับต่อออกจอทีวี โอเคครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกัน แล้วก็อันนี้ครับ บ้านลูกค้าไม่มีอินเทอร์เน็ต เราก็เลยจะซื้อเราเตอร์ TP-Link ใส่ซิมได้ 4G LTE เราเตอร์ 300 เมกะบิต per sec นะ บวกกับตัวนี้ ในซิม AIS 5G ครับ แต่ผมเลือกเป็นรายปีนะครับ มันก็เลยจะถูกหน่อย ความเร็วที่ 300 เมกะบิต per sec เดือนละ 700 เอ้ย 70 กิกะไบต์ 12 เดือน ปีหนึ่งก็เปลี่ยนทีหนึ่ง ถ้าคำนวณเป็นรายปีแล้วเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะ กล้องวงจรปิดก็เหลือแหล่สบายๆ แล้วก็เล่น Wi-Fi ได้นะ โอเคครับ นี่ ต่อแล้ว อ่ะ โจ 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 โจลองเดินตรงกล้องหน่อยดิ เอากล้องทีละตัวเลย ลองเอามือจับทีละตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคครับ นี่พรีเซนเตอร์เรา hilook by ช่างโจ้
20 ก่อน
ได้
สบายเลย เดี๋ยวทีเดียว
นี่อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต
22 15 แล้วไปอีก อีก
เกี่ยวกับเจาะ เจาะหนึ่งรู สี่กล้อง
ใช้น็อตดำล่ะ น็อตดำที่บ้านมีเยอะแยะเลย
เหรอ
นี่ ไม่ได้ใช้
นี่
นี่ดอกโครงซอนี่ อันนั้นหักก็เปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยนหมุนได้ เนี่ย ไข่หกเหลี่ยมมันมีแถมข้างในปะล่ะ
นี่
กล้องได้มี แต่ว่าหล่นให้
เอาละ 16 ดีกว่า
นี่แปะนี้ด้วย ประเทศกิ๊กของ AIS นะ AIS เสียบไปแล้วใช่ปะ
เสียบแล้ว เสียบแล้ว เทสแล้ว
อันนี้ 16 มันเข้าได้ปะ ช่างโจ้กำลังดำเนินการติดตั้งเครื่อง DVR และก็ Wi-Fi นะครับ หาอะไรครับช่างโจ้ อะไรหายครับ
อ๋อ หาพอร์ต HDMI ครับ
อ๋อ โอเค นี่ เครื่อง DVR แล้วก็ Wi-Fi จะได้ดูผ่านมือถือได้นะครับ แต่เราใช้ TP-Link มันมีหลายยี่ห้อนะครับ เพื่อนๆก็เลือกใช้เอา แล้วก็ DVR เราใช้ hilook ราคาไม่สูงมากนะครับ เป็นตัวเริ่มต้น กล้องตัวนี้ผมใช้เป็นสี 24 ชั่วโมง นี่ ออนไลน์แล้ว อุ๊ย สี่ตัว นี่นะครับ พี่เขียวจับบันไดไว้
เอามาสามตัวสี่ตัว
นั่นแหละห้อยไปก่อน
ผมนี่แหละ
เลยเปลี่ยน เปลี่ยน
ลืมให้ผมอ่ะ
พักกันมั้งนี่
นี่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวดูในมือถือ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เสร็จแล้ว
เอาบันไดไปเที่ยวผมว่า
ได้แค่นี้
เดี๋ยวพอเข้าขึ้นวัด
เดี๋ยวแต่ก็ตีฟ้ากบ
โดนวะ
ตัวเล็กแต่จี๊ดนะ เสร็จเรียบร้อย นี่ครับ งานไม่เอาท่อ